สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังได้รับชมคลิปการจัด สิบ อันดับเซตเตอร์วอลเล่ย์บอลหญิงที่ดีที่สุดในโลก ของช่อง Titans Volleyball Fan ซึ่งนุศรา ต้อมคำ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา ก็มีชื่อติดหนึ่งใน สิบ อันดับนั้นด้วยค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการชมคลิปดังกล่าวนะคะ เราก็ได้แปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้แล้วนะคะ และหลังจากที่คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมาย เราก็เลยได้รวบรวมเอาเฉพาะคอมเมนต์ชาวต่างชาติ ที่มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสามารถของนุศรา ต้อมคำ เซตเตอร์สาวชาวไทยของเรา แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เซตเตอร์ชาวญี่ปุ่นทำได้ดี ผมเลือกซาโต้ มิยาชิตะ หรือโทมินากะ ซึ่งไม่อยู่ในรายชื่อ อย่างไรก็ตาม โหวตของผมไปที่โมมิอิ ซึ่งเป็นเด็กและมีความสามารถมาก อันดับสองและสามของผมก็คือ นุศราแห่งประเทศไทย และไดกิมาแห่งเนเธอร์แลนด์ คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศราเป็นผู้เล่นที่เก่งมาก น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศราคือเซตเตอร์ที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะคะ สุดยอดเซตเตอร์ นุศรา เนส คอมเมนต์ต่อมานะคะ เซตเตอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาล คือเซตเตอร์ของประเทศไทย จีน และเกาหลี คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศรา ต้อมคำ สำหรับฉัน เธอเป็นตำนาน และเธอเล่นให้กับทีมชาติไทยมานานแล้ว เทคนิคการเล่นของเธอยอดเยี่ยมมาก การแจกจ่ายบอลของเธอนั้นยอดเยี่ยม นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นทีมเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เล่นได้หลายทัวร์นาเมนต์ คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศราสุดๆ แม้แต่ในลีกโลกเธอเก่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศราการเล่นของเธอแตกต่างและเป็นที่หนึ่ง คอมเมนต์ต่อมานะคะ ทุกคนเก่ง แต่เมื่อพูดถึงเรื่องหลอกคู่ต่อสู้ ไม่มีใครสู้นุศรา ต้อมคำ เธอมีชื่อเสียงมากในฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศรา เธอเป็นตัวแปรที่ทำให้เกมเปลี่ยน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ เซตเตอร์ที่ดีที่สุดส่วนใหญ่จะมาจากเอเชีย คอมเมนต์ต่อมานะคะ เวลานุศราเล่นเธอดูนิ่งมาก ฉันรักการเล่นที่รวดเร็วและผสมผสานของเธอ จากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะคะ จะผ่านไปนานแค่ไหน คุณคือตำนาน เซตเตอร์ของวอลเลย์บอลโลก แฮชแท็กน่ารัก สุดยอดเซตเตอร์ นุศรา ต้อมคำ คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศราเป็นผู้เล่นที่เก่งมาก น่าทึ่งมาก และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันรักนุศราเพราะเธอน่ารักมาก จากจีน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ Amazing Setter แนทแคนซู นุศรา แนทและนุศราเธอคือราชินี คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศราเบอร์ สิบสาม คือที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะคะ เซตเตอร์ที่เก่งที่สุดในโลกคือนุศรา ต้อมคำ คอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศราดีที่สุดสำหรับฉัน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ นุศราฉันรักเธอจากอินโดนีเซีย และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ นุศรา ต้อมคำเก่งที่สุดจากเวียดนาม ค่ะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนุศรา ต้อมคำ เซตเตอร์สาวชาวไทยที่เราได้รวบรวมมาฝากเพื่อนๆกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ